ชาวเน็ตขุดพบซงแจริมตั้งไบโอในอินสตาแกรมด้วยประโยคชวนคิดก่อนจะเสียชีวิต ถือเป็นข่าวเศร้าที่สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนๆซีรีส์เกาหลีเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ กับข่าวการจากไปไม่มีวันกลับของซงแจริม พระเอกเกาหลีที่มีผลงานซีรีส์ดังๆ เช่น Queen Woo The Moon Embracing the Sun Two Weeks Inspiring Generation Super Princess และ All Capsule และล่าสุดในโลกโซเชียลพบว่าซงแจริมได้มีการตั้งไบโอในอินสตาแกรมด้วยประโยคชวนคิดก่อนจะเสียชีวิตว่า เริ่มการเที่ยวที่ยาวนาน ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวก็ยิ่งสร้างความโศกเศร้าและสะเทือนใจให้กับแฟนๆ มากยิ่งขึ้นไปอีก